โดดใส่
เดี๋ยวได้เดินเลย
เหลี่ยมไหลไม่ได้ ขอโทษ
เดี๋ยวเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เยี่ยมไหลดี
อย่าเชื่อไปดอก มาสอนไอ้เฮ็ดเดี๋ยวเลยเอาลงผีมาเอาลงผีมา
เอ้ย เตรียมหลายได้แล้ว
หกคน ต้องใส่กันเลยดอกวะของบ่หลายดอก
บ่หลายคนบ่หลายคนแปดคน
แต่ว่า เขาเหลี่ยมไหลหวยตา
เป็นทีมสี่ทีม
เดี๋ยวจะโดน
เตรียมหลายดีวะ เอาทีมสองซื้อ
ไอ้ที่ไอ้มือทีมสี
เขาเปิดทีมสอง
เขาเปิดทีมสอง
เออ
ไม่ถือสไนด์ด้วยกัน
ไม่ตายลงนี่แท้
บ่ลงพุ่นแล้วลงพุ่นลงอันณบ้านหญ้าเพื่อแต่นะ
ๆอ๋อ
เออลงบ้านหญ้าเสื้อไอ้นี่ลงบ้านหญ้ากระสันแกเป็นอัน
นะ
แปดเอือดเตือด <laughs> คนผมมีอย่างนั้น
อ๋อ
น่ะลงบางหลายที่สุดแล้วนี่เลย
ไม่ตายเรียมหลายขนาด ไปน้ำเด็กเด้ โอ้ผมสิสู้เขาได้บ่ล่ะ
นี่เก่าละ
หาลองกันแล้ววะ บ่แม่นผมบ่ถนัดโทรศัพท์
การบินมียิ่งหัวไปตากันนะ
นั่น
มีโคโขบบ่แม่นเห็นสโคบบ่
ๆบ่มีได้ ย้านแต่สไนนะ
มันเห็นอยู่เดี๋ยวไอ้หาย
หาในบ้านแล้วบ่เจ้าฟาร์มในบ้านแล้วบ่ เดี๋ยวๆไปนำกัน
มีคนเหรอ
บ่มีดอก
เดี๋ยวคิวฟีดก็ขึ้นเนาะคันโดด
นั่นก็
เดี๋ยวคิวฟีดก็ขึ้นไว้
เออ ผู้ใดไอ้นั่นต่อสามมาเอาเด้อ
I got supplies.
มากไว้เลยแม่นมากเลย M4 ก็มีหกหลวง
เป็น M7 นะ ใส่ก็ไปตา เดี๋ยวผู้สาวหลอนเลย
เราไปดวด เดี๋ยวจากน้ำไปตา
โลกอีหลีเด้อ
เดี๋ยวผู้ซัพพอร์ตให้เราเรียนบ่ได้ดอก
โอ้นั่น ไม่ได้สไนเลย อ้าวได้สโคปแล้วเว้ยเจ็ด แค่ ไม่ต้องเห็นสไนบอกเลยนะ
เดี๋ยวจักกระบอกแม่นดิ
หวายมีแต่ M7 ผมซื้อ M7 เดียว
เออมีแต่ M7 นี่ M7 M4 ได้ดอกบ่
ได้แล้ว โอ้ยอยู่นอกวงเลย เสียเปรียบเขา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไกลดอก100 กว่าเมตรนะ ลองไปเกมบอลดีนะแม่นเด้อดิ
เนี่ย
แม่นอยู่ดอกแต่ว่าตาบ่ดียิงแม่นเลยสิ
ซื้อเกมบอลติ
แม็กเทียบบ่เตะนี่
มีรถอยู่มีรถอยู่ฮะ
บ่ต้องขี่บ่ต้องขี่
บ่
ขี่เป็นเป้าเลยเหี้ย
ไปกัน ไปกันไปกัน
กูฮู้จักแล้วบ่ต้องมาบอกกูดอกกูรู้ บอกเงินการบอกให้เข้าวงดิเดี๋ยวนี้
นี่หยัง เราทักมาจะบอก
โอ้ยนี่เกมไอ้มันสอนอ้ายเรียนหนู <laughs>
เอาเหรอ
เออนั่นคือยังว่าฮู้ว่าอ้ายเรียนบ่เป็นจังซี่นะสอนเรียนเฉยดิ
เอาคือสอนเลย
จัก
ตั้งค่าไว้บ่
ตัวนี้มันหกกว่าเข้า
หึ
หกกว่าเข้าตัวนี้
เอา iPhone เล่นบ่
บ่หกกว่าเข้าได้มันตัวเก่าอ้ายมันเข้าบ่ได้ มันได้เรียนตัวนี้
อ๋อ พร้อมเพรียงละ
ที่นี่สิมีบ่แม่น
อืมบริเวณเราแล่นบ่เนาะนี่ว่า อาจจะมีอยู่น่าจะมีอยู่ มันอยู่ในขอบนี่ล่ะ
ก็เบิดได้จักคนบ่14คนแม่นบ่
14คน
มามามา
นี่ละนี่ละนี่ละจ่ายอยู่นี่ละ
แม่นแล้ว
บ่อยู่นี่ก็อยู่ตีนสะพานข้างล่าง
เออ
ระวังระวัง
แม่นแล้วแม่นแล้วสิอยู่แถวนี้แหละ เรามักลงแถวนี้นะ
แม่น นี่เขารู้ว่าเขาบ่ฟาร์มหลายเด้ คนเขาบ่ฟาร์มหลาย ไม่เห็นก่อนเอ้าอยู่ไส
ลั่นลั่น
นั่น
เอิ้นเด้
อืม
เอิ้นเอิ้นเอิ้น กิบเลเซอร์อีกแล้วกูหาเอ้ย เบื่อดิ เอากิบขึ้นไหม
ผมอยู่เด้
แม็กเทียบบ่
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว สโคปหกเอาบ่
เอาวนตัวเอามาให้นี่ไล่หาตะโกบอยู่นี่
อยู่ในน่ะอยู่ในเมื่อกี้
ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กระเป๋าก็เต็มไว้เนาะอิหยังวะ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ไหนไหนอ่ะ
นี่แถวนี้ละ มันได้ตายอีกตัวอยู่ไปใส่บ่ได้ดอก
เออนั่นสายตัว
นอนมีไปแถวนี้แม่น เดี๋ยวนะวงสิเดี๋ยวนะวงสิบีบพุ่นแล้วค่อยไป
เออ ขึ้นขึ้นขึ้น แม่น ผมมีใจ เอ้าเอา
ถึงเขาได้กระบะเออได้หลังกระบะเออนั่นแหละ
ผมมีในรถจ้ะ เออผมมีนั่นไปละ โอ้ airdrop อยู่ทางไหนตัว สาวนั้นเราต้องไป airdrop เราอยู่ศรีสะเกษติเราทั่วเหมือนกัน
เออสุรินทร์สุรินทร์
เราสุรินทร์ สวยตัว
เอาบักสวย คือมักบักดีแถวไงบักเข้าประตูบ่ได้มัน
ฮะ เงียงก่อน
บัก
เงียงก่อน
มันบักของไง
โอ้
เข้าประตูบ่ได้เสยเดียวมัน
ผมอยู่กลางวงแล้วผมมาไปนอนถ่ายกลางวงแล้ว
เดี๋ยวระเบิดแข่งกันบูมบัมเหมือนมัน ระเบิดแตกแล้วมัน
อยู่ไส
ตั้งนานแล้ว ข้างบ้านนี่
บ่ อ๋อ
เห็นขึ้นบ่เห็นขึ้นบ่นี่แมปมันบ่
บ่บ่ผมบ่ขึ้น
มันลบแล้วมันลบแล้ว
ในแมปติ
นั่นเห็นบ่
อ้าว
ไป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 
ไปไปไป
สูงยิงแม่นสูงยิงสูงยิง
เห็นอยู่บ่
นี่แต่เสียงปืน ทางเอรอบ ใกล้ๆมันใกล้
โอ้ยนี่ใกล้ๆห้องใกล้ๆห้องต้องระวัง ระวังระวัง นี่ต่อหน้าเฮาเนี่ย
นี่บาทอยู่ที่บาทอยู่ที่บาท เอาเดี๋ยวรบกันเดี๋ยวมัน
โอ้ผม
เสียงเสีย
Marked a location.
พูดอยู่ไกลพูดน่ะ
แม่น
แม่นเฮ้ยแม่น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 
ไกลๆอยู่ไกล
ไกลอยู่ไกลนี่แม่นอยู่ไกลนี่แม่น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไส
คือบ่มัก
Marked a location.
เรื่องไปมันแม่น
นั่นละมองเดียวกันละ มองเดียวกันละ
ไม่บ่วงมาดิแม่น เสียวเสียว
เขาทั้งนี้เขาทั้งนี้ เขาทั้งเมืองเขาทั้งเมือง
ไปพูดไปพูดแม่นไปพูดไปหัว ไปพูดไปพูดได้ไหมได้ไหมนั่น ห้าบาทไปพุ่น ถึงไปถึงยิงฟรีรถ
พาบ้านไป
ถึงยิงฟรีรถห้อง
ไหนไหนท่านอยู่
นี่เขากันนี่แล้วรัดมิดเตียนไปนี่
เออเอามีเดี๋ยวไป
ปล่อยยิงกันได้เดี๋ยว ไปตานก <laughs> ไปตานก <laughs> ไปตาเบียบแล้วแม่น
เอาไม่ขึ้นบ่
เออ ไปตาถึงนกไม่ตาถึงนกตายหาวอะไรถึงไหนพี่พัว
ผู้สาวเราบ่ตายเลยติ
แต่พันได้ตายบ่ตายบ่ตายเดี๋ยวซ้ำเก่าอยู่
บ่ตายแล้วมัน
ถือยิงมัน
โอ้ยไก่แต่
ตาย ตายแล้ว <laughs> ตายบ่ว่าบ่ตายบ่ตายนอกอีกแล้วนอกอีกรอบแล้ว
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
ส่วนหลังเลยครับ
มันอยู่ขอนั่งหมดละ
นั่น นอกอีกแล้วนอกอีกแล้วไปตายนอกอีกแล้ว นอกอีกแล้ว
พี่จ๋า ตายแล้วตายแล้วตายทั้งสอง
<laughs> ฮัตชิวตายแล้วตายทั้งสองเลย <laughs> โอ้พี่จ๋าคือผู้แห้งคือแห้งแต่ว่าขาไปสองเลยไหม
ตายตายทั้งสอง ผู้ใดพี่จ๋า
บ่รู้ มันซื้อเขียนซื้อมันซื้อพี่จ๋า
ให้พี่จ๋า อยู่แถวหันละ อยู่หันละอยู่หันละ เพราะมันคุ้มออกกันอยู่
แม่นอยู่ภูเขาแม่นอยู่ภูเขาภูเขาหน้าภูเขาหน้าภูเขาหน้า
Marked a location.
เห็นบ่เล็กเล็กเล็กอยู่ไหน
เอ๊ะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังตัวข้างหลังตัวข้างหลังข้างหลังข้างหลังถอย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 ผมบังให้ผมบังให้
เขาพี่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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เขาบ่เบียกเห็นบ่จอดเนี่ยเห็นบ่
เห็นแล้ว ตายไปบ่กันตายไป
ตายแล้ว
อ๋อบักตี้เดียวกันบ่
บ่ฮู้
บักนั้นบ่ทันตายเด้บักอยู่เทิงเขาบ่ทันตาย
เออแม่นแม่นแม่น ไอ้ตายแล้วตายแล้วไอ้ได้คิวดอก
ไปได้คิวบักข้างหลังผมแม่นบ่
ไอ้ได้สองคนดิ
โอ้โอเคโอเค
อย่าหาวอย่าหาวไปกับผู้สาวหาวบ่
ได้ได้เข้าบ้านกัน
เขาวงแม่นเขาวง
มันมีหมู่อยู่เด้ หมู่อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ
มันทีมเดียวกันบักนั้น บักไอ้ยิ่งไต
มาเข้ามาเข้ามา
เพิ่งเขากับบักนั้นบักเดียวกันทีมเดียวกัน
เออนั่นล่ะ โอ้ตีเดียวกันบ่ มันคือออกมาไกลแท้
มีคนละหมองแต่แรก
อ๋อ โอ้เหนียบรัดเราเด้อ เหลืออีกสามตีเหลืออีกสามตี รวมตีเรา
ทางหลังก็สิเคลียร์แล้วเว้ย ไปทางขาทางหน้านี่แหละ
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
นี่ว่าแม่นเดี๋ยวนี้มุงเขามุงเขา
นี่เด้อันนี้ยังไง
มุงกินเขามุงกินเขา
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สิ
Marked a location.
ทางโค้งมาเลย
ตายซะนอกกู เขาโกงใหม่เลยบ่แม่น
มันลงมันลงแล้วมันลงแล้ว
ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ได้ได้ได้
ดูสิ มาขึ้น
มาหน่อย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 
Marked a location.
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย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 
มาล็อกไปล็อกไปล็อก
อ้อมไปอ้อมไปไอ้ตรงอ้อมไปอ้อมไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้วถือลาถือลา ตายแล้วตายบนนี้ตายบนนี้อีกบนนี้ไม่รู้
ตายเป็นบ่
น่าจะตายแล้วล่ะเออตายแล้วไปแล้ว อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง โอ้ปืนคือบ่ดีว่ะตาย ไอ้ตรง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  อยู่ไส
มันนอกมันนอกเซย
Marked a location.
เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็น เย็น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 
อยู่หมู่นี้ได้แม่นอยู่หั่น
มันมีข้ามไป
Marked a location.
นั่น
โอเค มันมี เอาอยู่นี่ อยู่นี่อยู่ แต่มันเงียบอยู่มันเงียบอยู่
จัดได้แม่นไอ้คือจะเข้าวงแล้วตัวละ
นี่มาดึงนี่มาดึงนี่มา
ก็ที
Marked a location.
ดึง ไอ้ตัวมันเร็วผู้เดียว
อยู่หันนะบักอยู่ข้างหลัง
เขามาเขาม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 า
อยู่พี่อยู่พี่บักนึงอยู่พี่
Marked a location.
ไม่พี่ได้แม่นพี่เลย เนี่ยคนละฟังคนละฟังยังน้ำกดกันเด้อ เรื่องหินนี่แหละเรื่องหินนี่แหละ นี่
ชนะชนะ
<laughs>
ฮ่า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  เดี๋ยว
มารวมตัวแม่นรวมตัวรวมตัว ถ่ายรูปไปไว้ตามึง
เนี่ยก็
แคปหน้าจอไว้ตามึง
ใช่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 
เดี๋ยวแคปหน้าจอกัน ก็เลยที่ใส่แล้วแคปหน้าจอ
จะไทยได้จะไทย ไทยยังไง
ไอ้แคปหน้าจอไหม
จะแคบจะแคบ
เนี่ย คุณได้ที่หนึ่ง <laughs>
ได้แล้ววะแคบแล้ววะ
เดี๋ยวแคปแล้ว